ชม อาจช่วงที่ฝนตกก็เย็นแต่ถ้าไม่ตกก็ร้อนอบอ้าว ภาพที่หายากจริงๆ เกิดที่ระยอง หนุ่มอายุแค่ยี่สิบปีชื่อฟิล์ม โหมงานหนักหรืออย่างไร ไปน็อกคาต้นทุเรียนสูงเกือบสิบเมตร นี่ ข้อดีที่เพื่อนเห็นก่อนช่วยเอาลงมาจากต้นทุเรียน แล้วลงมาเนี่ยไม่มีชีพจร ปั๊มหัวใจ สุดท้ายเนี่ยรอดปาฏิหาริย์ นี่ฮะ ฟิล์มอายุยี่สิบขึ้นไปตัดทุเรียน เกิดน็อกหมดสติบนยอดต้นทุเรียนแบบนี้
อืม
ความสูงเกือบสิบเมตร เจ้าของสวนกับเพื่อนคนงานเห็นต้องช่วยกันประคองและเอาเชือกผูกตัวของฟิล์มแล้วค่อยๆหย่อนตัวลงมาด้านล่างเป็นภาพนี้
ค่อยๆลงบันไดลงไปเรื่อยอ่ะ
ช่อต้องช่อลงมา
ประคองประคองเอวไว้ ประคองเอวไว้ต่ำๆประคองต่ำๆบานลงไปเรื่อยๆบานลงไปเรื่อยๆค่อยประแขน
ไปเดี๋ยวทุกแขนมึงไปบัส
ค่อยๆลง จับนี้จับนี้อย่าเพิ่งหนีหนีเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่
โอ้
อืม
ไอ้คนไข้ที่อยู่บนต้นไม้อะที่หายใจถึง
อ่าก็ปรากฏว่ารู้สึกตัวหลังจากก่อนหน้าไม่มีชีพจรได้สติกลับมา ก่อนที่กู้ภัยจะนำส่งโรงพยาบาล นี่ในสวนผลไม้แห่งหนึ่งที่วังจันทร์จังหวัดระยอง คนมารับซื้อทุเรียนชื่อโนไทยซึ่งเป็นคนพาฟิล์มมาเก็บทุเรียนเนี่ย
ค่ะ บอกว่าต้นทุเรียนที่ฟิล์มขึ้นไปตัดเป็นต้นเก่าความสูงประมาณ สิบ เมตร ตอนแรกฟิล์มก็ตัดทุเรียนตามปกติ อยู่ๆทำท่าเหมือนจะเป็นลม จุกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เพื่อนคนงานอยู่ข้างล่างเห็นว่าไม่ค่อยดี ก็เลยบอกให้รีบไปบอกคนงานอยู่ใกล้เคียงให้ไปช่วยประคอง ไม่ให้ตกจากต้นทุเรียน หลังจากนั้นก็รีบให้คนงานคนอื่นเข้าไปช่วยนะคะ ช่วยกันนำตัวลงมาจากด้านล่าง ก็อย่างภาพที่เห็นคือใช้เชือกผูกกับตัวแล้วหย่อนลงมา
อืม
ฟิล์มน็อกแน่นิ่งไม่มีชีพจร ก็เลยช่วยกันฉีกเสื้อเพื่อระบายอากาศแล้วก็ปั๊มหัวใจ
เกือบยี่สิบนาทีอ่ะ
จนกระทั่งฟิล์มรู้สึกตัวค่ะ
ขณะที่ตัวของฟิล์มบอกตอนอยู่บนต้นทุเรียน อาการคือเหมือนจะหายใจไม่ออกจุกแน่นหน้าอกแล้วจู่ๆก็ไม่ไม่รู้สติไป มารู้ตัวอีกทีหนึ่งรู้สึกมีคนมากดที่หน้าอกและที่ท้อง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเนี่ย มีเสียงฟิล์มไหม คืออายุยี่สิบเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
จู่ๆวูบไปเลย
ค่อยๆลงบันไดลงไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะท่านผู้ชม